แต่วันนี้พี่พามากินร้านส้มตำที่โด่งดังที่สุดในย่านนี้ อาหารไทยนี่ก็คือที่สูงที่สุดแล้วนะพี่ว่ากินง่ายกินได้บ่อยกินไม่เบื่อราคาแบบจับต้องได้ตลอดเวลาค่อนข้างที่จะดีต่อสุขภาพเลยนะก็คืออาหารอีสานนะปลานิลเป็นปลาที่พี่ชอบมากเลยแล้วก้างน้อยเนื้อฉ่ำตลอดเวลาความหวานทางธรรมชาติของมันกระเทียมกระถั่วเนี่ยคือโอ้โหมันลงตัวจริงๆอะ ไม่แปลกที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งแถวนี้รสชาติเขาทานง่ายครับกลมกล่อมไปหมดเลยเพราะแบบ perfect คลุกครับแซ่บครับแซ่บ
ไม่รู้ความฝันเราจะยังไงอะพี่เราก็ไม่กล้าทำใหญ่ๆขนาดนั้นหรอกค่ะเราคือขายอยู่ไปเอาแบบพอตัวก็พอค่ะเราก็แค่แบบหาเงินส่งลูกเรียนลูกมีทำงานทำดีๆหนูก็คิดแค่นี้แหละพี่ภูเราก็ไม่กล้าคิดเยอะเพราะหนูก็เรียนไม่สูงอะ
คนหัวครัวในข้างหลังนี่ก็คือข้าวสารเลย
โรงเรียนวัดบวรนิเวศ
อันนี้คือวัดบวรใช่ไหมครับ
บางลำพู
สรุปเราคือที่ไหนวะเนี่ย หลังข้าวสารเลย
เรียกได้หมดเรียกได้หมด
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่าเราก็ยังเช้าอยู่นะครับร้านหลายๆร้านก็เพิ่งทยอยเปิดแต่วันนี้พี่พามากินร้านส้มตำที่โด่งดังที่สุดในย่านนี้โด่งดังมากในโซเชียลแพลตฟอร์มทั้งหลายนะครับเคยมาถ่าย Facebook แล้วแล้วก็คนดูหลายล้านเลยวันนี้ก็เลยมาระเบิดหมายหน่อยกันแล้วกันเพราะช่วงนี้เนี่ยพี่อยากจะรีวิวร้านอาหารให้เยอะขึ้นช่วงวันเสาร์ถ้าเป็นไปได้เราจะเอาเทปใหญ่ลงนะครับก็คือเทปต่างประเทศอเมซอนทูน่า bluefin จากสเปนรัสเซียตกปลาแซลมอนทุกคนถ้าเกิดว่ายังไม่ดูเนี่ยไปดูได้เลยพี่แยกเป็น playlist ให้เลยนะครับวันนี้คือร้านส้มตำป้าใจเขาจะโด่งดังมากในเรื่องของปลาทอดทั้งปลาดุกทอดและปลานิลทอดเพราะว่าจะมีแบบแป้งเยอะกรอบฟูมากเขาจะเปิดประมาณสิบโมงนะเรามาเร็วนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นบางทีชั่วโมงสองชั่วโมงของหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือ signature เลยนะครับก็คือเป็นปลาดุกชุบแป้งทอดเป็นปลานิลชุบแป้งทอดก็คือเสน่ห์เนี่ยจะเป็นตรงที่ว่าเขาจะมีแป้งกรอบเยอะมาก
เคยมาตั้งนานแล้วครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมมาหลายทีแล้วเหมือนกันนะ
คราวนี้เจโอ้
นี่นี่นี่เสน่ห์คือตัวนี้ครับ นี่คือหัวใจเลยแป้งแล้วก็กระเทียมนะครับสูตรพิเศษของทางร้าน
พี่ภูมิจะชอบกระเทียมเหรอว่าพี่ภูมิชอบแต่หอมใหญ่ไม่ใช่เหรอหอมแขก
หาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วปกติร้านเปิดกี่โมงครับ
ขายสิบโมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ
เอ็ดโมงอะไรก็คนเต็มร้านแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
location ตรงนี้คืออยู่แถวไหนนะครับ
ตรงข้ามกับหน้าวัดบวรเยื้องๆแบงก์กสิกรค่ะ
ดูครับตัวใหญ่มากนะเป็นปลานิลไซส์โลนะครับไซส์โลบวกพวกมึงก็ทำความคุ้นเคยไปแล้ว <laughs> วันหนึ่งมึงได้เจอแน่ <laughs> หม้อทอดเหรอครับอ๋อเปล่ากระทะทองแดง กระเทียมใช้วันละกิโลครับเนี่ย
วันนี้ใช้สิบโล
ปลานิลวันละประมาณเจ็ดสิบโลปลาดุกละครับ
ปลาดุกวันนี้สิบโล
เมนูหลักที่นี่คนมาแล้วเรียกว่าเป็น signature นี่คือ
คนเขาจะสั่งปลานิลทอดอะค่ะส่วนมากลูกค้าจะมากินปลานิลมากกว่า
เดี๋ยวให้พี่ใจแนะนำหน่อยแล้วกันนะว่าอะไรเป็นเมนูเด็ดๆก็เอามาให้หมดเลยนะครับอย่างละหน่อย
พี่ชื่อพี่ใจนะคะร้านส้มตำอุทุมพรค่ะมีสาขาเดียวค่ะ เราก็คนบ้านนอกเนาะเราก็ต้องขายส้มตำอ่ะเพราะเราทำอย่างอื่นไม่ได้นี่เราไม่ได้เรียนสูงนี่เราจบป หก เราก็ต้องขายส้มตำสิมันไม่ได้ลงทุนมากเป็นคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
นี่ครับถนนนี้เนี่ยก็จะมีร้านกาแฟเก๋ๆเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามากินส้มตำเฮ้ยอยากตากแอร์จิบกาแฟมันเขาปรับปรุงดูแลบูรณะมามันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ริมคลองบางลำพูถ้าเกิดมาสายๆนิดนึงเขาจะมีแบบขายอาหารปลา
ปรับปรุง
มีอาหาร street food อยู่เต็มไปหมดเลยถ่ายรูปก็ได้มี street art กราฟฟิตี้ตามพื้นนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับผมคึกคืนบรรยากาศดีเราเคยมาที่นี่แล้วก็เป็นดราม่าด้วยสมัยนี้โลกแม่งโคตร sensitive เลยครับแต่ก็ตบดิ้นเลยสัตว์ ปลานิลที่เรากินจากป้าใจก็จะเนี่ยเป็นไม่ใช่ปลานิลหน้าวัดนะครับเป็นปลานิลข้างวัดครับผม
อันนี้ปลาดุก
สดสด นี่พูดอย่างไรเป็นการ discredit นะครับเป็นการบูลลี่ มันจะไม่นะ อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูอาหารกันนะครับว่าตอนนี้อาหารของเราเสร็จหรือยังนะครับผม
ร้านอื่นเขาไม่มีปลาทอดกระเทียมแบบพี่ใจอะค่ะเราก็คิดเอาเองอะค่ะ มันตัวใหญ่มันน่าจะอร่อยกว่าตัวเล็กๆอะพี่คิดอะแต่คนอื่นเขามีแต่ตัวเล็กเราต้องขายตัวใหญ่ๆตอนแรกหนูขายแค่ปลาตัวละร้อยบาทตัวเล็กๆอะค่ะแต่ว่าเราก็แบบขยายไปเรื่อยๆค่ะเห็นมันตัวใหญ่มันน่าจะทอดน่ากินกว่าหนูก็เลยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
เจ้าครับนี่แหละครับสมกับการเป็นโนหนึ่งครับคือทุกอย่างมันดูแบบยิ่งใหญ่มันดูอลังการโอ้น่าชวนกินมากครับปลาเนี่ยปกติก็น่าแดกแล้วครับดูกระเทียมดูแป้งกรอบดูถั่วที่ราดมาแล้วตัวนี้เกือบสองโลครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ากินอย่างเดียวไม่ได้ต้องวัดกันที่รสชาติเลยครับถั่วเขานี่ตรงนี้มันก็มีสักประมาณครึ่งโลเนี่ย เพราะแบบ perfect cook ครับแค่เครื่องนี้ก็กินขาดแล้ว เนื้อปลาเนาะ ใจบอกนะว่ายิ่งตัวใหญ่น่าจะต้องยิ่งอร่อยเนื้อเยอะๆไม่ต้องจิ้มเลย ปลานิลเป็นปลาที่พี่ชอบมากเลยนะหลายคนอาจจะแบบชอบปลาทับทิมแต่ของพี่นี่คือที่ชอบมากกินง่ายสุดก็คือปลานิลกับปลาดุกนะครับก้างน้อยเนื้อฉ่ำตลอดเวลามีความหวานทางธรรมชาติของมันจริงแล้วไม่ใช่ native species นะเป็นปลา alien species นะนี่คือรู้สึกว่าจักรพรรดิจากญี่ปุ่นนะครับให้กับพ่อหลวงรอเก้าของเรามั้ง ลงตัวแป้งกรอบ เบาท้องลงน้ำมันไปได้แค่สองนาทีขึ้นมากรอบเนื้อฟูทำมาวันเอ้ยมันวาวไม่ใช่มาวันเออลองครับของโปรดเหมือนกันปลาดุกก็เป็นปลาเนื้อดีนะที่พี่ชอบกินมากราวท้องทุกคนแนะนำต้องลองกินครับมันจะมีความมันเป็นพิเศษส่วนใหญ่คือพี่จะตัดมันออกมาแล้วก็แบ่งแบ่งแยกๆค่อยๆกระจายมันมากินกับเนื้อของปลาทั้งตัวทำไปด้วยมัน ปลาดุกเขาเป็นปลาดุกไซส์ใหญ่นะเนื้อเขานี่ก็ยังมีความจูซี่เยอะมากไม่มีความแห้งเลยแล้วไฮไลท์ตัวแป้งกรอบตัวกระเทียมปรุงรสมาด้วยนะครับมันจะมี flavor ของมันเลยเค็มๆนิดๆไม่ได้แบบเป็นแป้งจืดกรอบแต่ว่ามีรสชาติ ตักกับส้มตำหน่อยสดชื่น หวานๆเค็มๆ
ขายมาปีนี้ก็เกือบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ ไม่ค่ะ <laughs> ยังไม่คิดนะคะเราก็ไม่กล้าทำใหญ่ๆขนาดนั้นหรอกค่ะเราคือขายอยู่ไปเอาแบบพอตัวก็พอค่ะ มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะพี่ภูมิเราถามเราเป็นคนบ้านนอกเนาะเราก็ขายส่งลูกเรียนนะคะ
ไก่ทอดอย่างเขาไซส์แบบมาเอกหมดจัมโบ้ไม่มีน่องเล็กนะครับน่องเปรี้ยงๆ การทอดพี่ว่ามันกักความฉ่ำได้มากกว่านะความจุซี่ความฉ่ำบางทีมันไหลหยดเข้าไปกับเตาถ่านนะครับแต่ทอดปุ๊บเหมือนกับเป็นการซีลเนื้อข้างนอกแล้วก็ใช้ความร้อนทำให้มันกักความจุซี่ได้มากกว่า อย่าลืมทุกคำตามไปหน่อย ลองดูน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มทางง่ายครับรสชาติกลมกล่อมไม่ได้เผ็ดเกินไปไม่ได้หวานมีความข้นคลักน่าจะคลักจากน้ำมะขามเลยครับหวานน้ำมะขามหวานแบบเบาๆไม่แปลกที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งแถวนี้ที่กินยันกระดูกหมดนะครับกระดูกองกระดูกอ่อนข้อเอ็น เดี๋ยว กินได้ทุกส่วน เนี่ยใครไม่เคยนะที่เด็ดของหมูแดงจัดไปเลยอ่ะมาลองดูเมนูอื่น
ไม่รู้ความฝันเราจะยังไงอะพี่เราก็แค่แบบหาเงินส่งลูกเรียนลูกมีทำงานทำดีๆหนูก็คิดแค่นี้แหละพี่ภูเราก็ไม่กล้าคิดเยอะอะเพราะหนูก็เรียนไม่สูงอะ
นี่เขาบอกว่ายำคอหมูขึ้นชื่ออันนี้เราเอาวางตากลมนานไปนิดนึงนะครับอาจจะดูแห้งสักหน่อยหนึ่ง รสชาติก็ทานง่ายครับกลมกล่อมไปหมดเลยบางที่คือจะเผ็ดไปนิดนึงบางที่จะหวานไปนิดนึงนี่คือกลมกล่อมหมดคอหมูก็คือมีความนุ่มมีความลื่น แซ่บครับแซ่บแบบนี้ลาบครับต้องคั่วหนังหมูอย่างเงี้ย ใส่หอมหัวแดงเข้าไปหนังหมูฉ่ำๆคอลลาเจนเท่านั้น หอมหัวแดงตามเลยทุกคน นี่ครับทุกคนครับดูเนื้อปลาครับอยากให้เห็นเนื้อปลามากเลยทั้งฉ่ำวาวทอดมาแบบ perfect cook จริงๆ ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรครับปลาสองตัวพี่ว่ามาตัวนึงอ่ะสี่คนช่วยกันกินอ่ะอิ่มเลยปลาสดมากครับน่าจะเป็นปลาเป็นตั้งแต่เช้าแล้ว
รสชาติส้มตำปูปลาร้าเผ็ดเค็มไม่เปรี้ยวตามรสชาติที่ตัวเองกินนะคะ มันเปรี้ยวมากเลยสั่งไม่เปรี้ยว ป้าใจบอกเลยว่าถ้ากินส้มตำรสชาติไหนสามารถเขียนโน้ตได้เลย ปลาร้ากับพริกกับเผ็ดมาก
เปรี้ยวไปหน่อย ต้องคนไม่กินเปรี้ยวต้องโน้ตเลยว่า
ต้องบอกว่าไม่ใช่ค่ะอันนี้อาจจะติดหวานนิดนึงรสชาติที่หนูกินจะเป็นแบบเผ็ดเค็ม
ขอแบบไม่เปรี้ยวเลย งั้นรีวิวปลา
ใหญ่มาก
ตบมือ
นุ่มมากหวานมันสดมากที่กินกับกระเทียมด้วยนะคะทุกคนมันจะมีความหวานกระเทียมอร่อยมากกรอบ
อืมลองรุมมาดีกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองกินหกคนกินกันหมดหรือเปล่าครับกับข้าวห้าหกอย่างรุมครับ ครับฟืบ โอ้แซ่บมากอันนี้ยังมีเยอะนะข้าว อาหารไทยนี่ก็คือที่สูงที่สุดแล้วนะพี่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นอาหารที่มาแรงสุดในโลกนะครับหมายถึงว่า international food ในระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนของยุโรปหรือฝั่งอเมริกาก็เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วพี่ว่าอาหารไทยจริงแล้วก็ไม่ได้อยากจะบอกหรอกว่าที่หนึ่งคืออีสานนะอาหารใต้นี่ก็สุดจริงๆนะครับอาหารภาคกลางก็มีเสน่ห์นะครับแต่ว่ากินง่ายกินได้บ่อยกินไม่เบื่อราคาแบบจับต้องได้ตลอดเวลาแล้วพี่ว่าค่อนข้างที่จะดีต่อสุขภาพเลยนะก็คืออาหารอีสานนะของสดทำใหม่ตลอดเวลาไอ้สูตรกระเทียมกระถั่วเนี่ยคือโอ้โหมันลงตัวจริงๆอ่ะมีความฉ่ำของเนื้อปลาความกรอบของถั่วความหอมกระเทียมพอกินมาแล้วถ้าเกิดมันเริ่มเลี่ยนหน่อยนึงอ่ะตัดกับส้มตำส้มตำมาอ่ะกัดหอมหัวแดงกัดผักสดเข้าไปหน่อยเนี่ยเป็นเสน่ห์ของอาหารเรานะและอาหารบ้านเราคือแบบหลากสีมากทุกคนดูดิฝรั่งเขาจะบอกแล้วเวลากินผักกินแล้วกินหลากสีนะเขียวส้มแดงเหลืองไม่มีอาหารที่เป็นแบบอาหาร process หรืออาหารแปรรูปเลยทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นนี่คือเนื้อสดทำสดไม่มีสารกันบูดไม่มีการเก็บค้างเนี่ยคือดีมากต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยมากๆและที่สำคัญนะครับใครๆก็สามารถมากินได้เพราะว่าราคาจับต้องได้จริง เค เอช เค Shoes วางขายแล้วใน Big C สาขาใหญ่ทั่วประเทศ โอ้กินกันไม่ไหวห่อกลับบ้านเท่าไหร่แปดร้อยสิบห้าบาทครับนี่ครับ
มาก
ข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวใหญ่ตัวในโลกครับฝากร้านหน่อยครับผม
ร้านส้มตำพี่ใจค่ะส้มตำอุทุมพรค่ะอยู่ข้างแบงก์กสิกรไทยค่ะ
เปิดวันไหนกี่โมงถึงวันไหนครับ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะเปิดสิบโมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ
ครับ นี่นะครับ
มาช้าไม่ทันนะคะมาช้าหมดนะคะ
แซ่บครับแซ่บอีหลีครับเออครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ นี่มาบ่อยไหมหนุ่ม
ผมมาทุกวันผมมากินตลอด
มันแซ่บเพราะอะไรครับ
ลูกค้าประจำแซ่บหลาย ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ พี่ขอโทษทีครับ
คนดูเข้ามาบ่อยๆ
ร้านนี้ประจำร้านประจำร้านเด็ดเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่เด็ดครับ
ทีเด็ดทีเด็ดนะครับทีเด็ดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าให้ให้น้องถ่าย